สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอดประกอบชิ้นส่วนของ M653 กันครับ เพื่อทำความสะอาด ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะจับถืออาวุธทุกครั้งต้องทำการตรวจอาวุธก่อน ดึงลูกเลื่อนมาข้างหลังให้สุด ตรวจดูลำเพลิงนะครับ ว่าปลอดภัยไหม เสร็จแล้วปล่อยลูกเลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ลั่นห่างลั่นไกทิ้งครับ นี่ฮะต่อไปเราก็จะทำการถอดครับ ขั้นตอนแรกถอดลูกเลื่อนครับ นี่ฮะลูกเลื่อน อันนี้แหนบรับแตงถอยครับ ต่อไปเราก็จะถอดฝากลับลำกล้องครับ หลังจากที่เราถอดชิ้นส่วนทุกชิ้นแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปทำความสะอาดกัน โดยนำชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยครับไปเช็ดชโลมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนน้ำมันที่ใช้ในการล้างชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเป็นโซเวนนะฮะ น้ำมันกับสนิม หลังจากที่เราล้างชิ้นส่วนด้วยโซเวนทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยให้ชิ้นส่วนมันแห้งครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการชโลมด้วยน้ำมันนะครับ GLP นะฮะ น้ำมันกับปืน เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน หลังจากที่เราทำความสะอาดชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะประกอบกันขั้นตอนแรกครับ ใส่ลูกเลื่อน ต่อไปใส่แหนบและแกนแหนบครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ฝาประกับลำกล้องครับ เมื่อเราประกอบชิ้นส่วนทุกชิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการทดสอบอาวุธนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหมครับ ปิดฝาคุณ เอาเจ้าที่ครั้ง